เอาล่ะเด้อ บาดนี้พี่น้องเอ้ย สิพามาเบิ่งอีหยังนี่ มันงัวแฝดนี่แหม ตัวเถิกหรือตัวแม่นี่ ไงว่า ตัวแม่บ่
ตัวแม่
เบิ่งนี่แหม เกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะเว้ย แนม งัวแฝดสมบูรณ์ทั้งคู่เลยแหม ออกวันที่ 11 กันยาว่าหั่นแหม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ เบิ่ง ในท้องแม่นสิบ่ออก สิบ่เหลือตัวหนึ่งซ้ำบ่ล่ะ พู้น เบิ่งแม่เพิ่นกินหญ้าแหม แนม แนม
ตอนสองตัวนี่มันออกด้วยท้องใหญ่เติบเลย
โน่ แม่น
หมาก็ถึงเลขงัวแฝดนี่ละ
ฮะ
หมาก็ถึงเลขงัวแฝดนี่ละ
เออ
เดี๋ยวทีเดียวสองตัว
ได้ทีเดียวสองตัว ไอ้วายเพิ่นผูกอันนี้เอาแหม เพิ่นผูก โอ้ย โตงามเว้ย
เออ ดื้อก็แต่บ่ดื้อบ่
เนาะ บ่ดื้อคนเนาะ สีเม็ดบักขามอย่างงามเลย อีหยัง คือคุ้มแท้ว่ะ ได้งัวแฝดอีกต่างหาก พู้น ลึงคนอีกต่างหาก ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ อันนี้นอนหยอกดูบ่ ลักอุ้มเมือเฮือนซะเนาะนี่ นี่แหม เสย มันผิดวิสัยงัวเด้เนาะ ปกติมันสิบ่ให้เฮาจับแบบนี้เด้เนาะ
งัวน้อยมันสิเป็น
แม่น มันสิบ่นอนจังซี่เนาะ มันสิดิ้นแนวๆๆๆ เนาะ เบิ่งให้แม่เบิ่งแหน่ ตัวเถิกตัวแม่ เบิ่งล่ะ ให้เบิ่งแหน่
อันนี้มันคือเตี้ยแม่มันเหรอวะ
อุ้ย ตัวแม่ตัวนี้ แม่ เออ แม่ทั้งคู่ คือหมานแท้ สีเม็ดบักขามอย่างงามเลย เบิ่งแหน่แม่ คุ้นคนอีกต่างหาก งัวแฝด งัวแฝด งัวแฝดงวดนี้มันสิอีหยังล่ะแม่ <laughs> บอกเลขแหน่ ให้ถืกเลขแหน่ ให้ถืกเลขแหน่ นั่น พู้น เลขออกยัง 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 งัวแฝดนี่แหม งัวแฝดนี่แหม พู้น เกาคางให้ก็อันนี้คือกัน งามเว้ย ออนซอนเว้ย อ้วนขนาด อย่างงามเลย งัวแฝด นี่คือเอิ้นว่างัวงามคู่ของแท้เนาะ งัวงามคู่ งัวแฝด สีเม็ดบักขามอย่างโก้ โอ้ อย่างงาม อันนี้เพิ่นผูกฮับขวัญบ่นี่ เพิ่นเอาเชือกมาผูกฮับขวัญบ่นี่ ผูกฮับขวัญ เอาขวัญบ่นี่ ผูกฮับขวัญ งัวแฝด ปกติงัวเกิดใหม่เพิ่นสิบ่มีเชือกผูก เผอิญว่าตัวนี้เพิ่นเป็นงัวแฝด เพิ่นเลยมีแบบเอาเชือกมาผูก ผ้ามาผูกฮับขวัญเอา อย่างงามเลย แม่พันธุ์ตัวนี้ยังคูณเลยแม่พันธุ์ตัวนี้
หางดอกพร้อม คันคัดคันคัดน้ำถึงท่าเมียนเลย
หางดอกอีกตั้งหากต้นตำรับเลยบ่
อืม
หางดอกยางงามเลย
ในตำราของไอ้พระโคเขา
บ่
หางมีว่ามีหางดอก
ในตำราของงัวเลยบ่
อืม
หางงัวมีหางดอกมีถุงเท้านำบ่เบิ้งให้เบิ้งแหน่
มีถุงเท้าเลย
ใส่เบิ้งตีนเจ้ามีถุงเท้าบ่บ่มี ถุงแต่ว่าสีดอนๆในซำหนึ่ง สีดอนๆในซำหนึ่งว่าแม่นสีขาว เบิ้งน่ะหางดอกแม่หางดอกทั้งคู่ตัวละไอ้วาย เบิ้งอุ้ยอุ้ยไอ้วายวายตัวนี้ใส่ถุงเท้า
เออมีสีดอน
อ๋อ
นี่ตัวนี้ใส่ถุงเท้าทั้งคู่เลยไอ้วาย นี่ตัวนี้มีถุงเท้า
อืม
งามเว้ย
ว่ามงคล
อุ้ย นี่มีถุงเท้าทั้งสี่ขาเลย ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้งอีกขาหนึ่งเอ๋สี่ขาเลยไอ้วาย นี่ตัวนี้ก็สี <laughs> ถุงเท้าใส่ถุงเท้าเลยแหมแล้วก็หางดอกแหมนี่
อืม
เซ็ตบาดนี้
ตรงตำรางว่ามงคล
ถอยรถมายก
ต้นตำรางัวมงคลให้ถึกเลขเด้อ ให้ถึกเลขเด้อนี่ข่อยมาลูบเอาโชคเอาลาภน้ำเจ้าเด้นี่โอ้ยเจ้าเคลื่อนนี่แท้ลูกมันนอนเฉยบ่ดินบ่เหนียวเบิ่งให้แม่เบิ่งแน่ อีกขาหนึ่งเบิ่งบังคับแล้วครูเห็นงัวหน่อยก่อน เบิ่งให้แม่เบิ่งแน่อีกขาหนึ่งเจ้านี่ใส่ถุงเท้าบ่ถุงเท้าทั้งสี่ขา อย่างงามเลย ใส่ถุงเท้าทั้งสี่ขาพ่อมีตั้งหาก หางลายดอกอีกหางยังก็หางดอกบ่
หางดอก
หางดอกอีกตั้งหากเจ้าสีเม็ดบะขามคลิปเลย เม็ดบะขามบ่มีสีอื่นดอนเลย หางดอก ดำขาวแค่หางเป็นหางดอกใส่ถุงเท้าทั้งสี่ขา โอ้นี่เด็ตัวนี้เด็ ตัวนี้นี่บ่มีถุงเท้าแต่ว่าเจ้ามีหางดอก <coughs> หางดอกสีขาวเลยอย่างงาม นี่บ่ ตามตำราเพิ่นว่างัวงามบ่นี่
อืมงามมงคล
งัวงามงัวมงคลบ่
หางดอกใช้พาถุงเท้า
อันนี้ก็เป็นตามความเชื่อของบุคคลเด้อค่ะเด้อ แม่บักหลาพามาเบิ่งงัวงามคู่ เป็นหยังคือว่างัวงามคู่เพิ่นเป็นงัวแฝด งัวแฝดมีถุงเท้าทั้งสี่ขา หางก็มีดอกอีกตั้งหากโอ้ยสีเจ้าคืองามแต่อีพอมึงแต่สีมันเป็นสีอันนั้นไหม สีเม็ดบักขามขับเลยไหม บ่มีด่างบ่มีดำบ่มีหยังเลย มันงามแฮง เบิ่งน่ะ อุ้มขึ้นรถซะเด้อ อุ้มขึ้นรถมาเฮือนซะเนาะ อย่างงามเลย พูน ได้
ว่ามันไงว่าออกออกลูก
เบิ่งลูกแล้วสิพามาเบิ่งแม่มันเด้บัดนี้
ไงจ้อยลูก
เบิ่ งเขา บ่ฮู้ว่างัวพันธุ์ใดงัวพันธุ์บ้านบัดนี้ เบิ่งแต่เขาแหม ท้องเพิ่นยังอยู่คือเก่าเสย ท้องนี่บ่แม่นเจ้าท้องอีกตัวหนึ่งมันตัวหนึ่งบ่ ลุกแล้วไอ้ว้ายลุกแล้ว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  อย่างงามเลย แต่ก็อาทิตย์งัวอาทิตย์หนึ่งออกวันที่11กันยา งัวแฝดอันนี้แม่เพิ่นค่ะ นี่งัวแฝด เอาเพิ่นไว้บ้าน ช่วงนี้หนาให้หนาหน้าเอาไปปลูกในกันหน้าบ่ได้เพราะว่ามันค่าเข่า โอ้ยเพิ่นลุกแล้ว แม่กินหญ้า เกี่ยวหญ้ามาให้กิน น้ำพร้อมหญ้าพร้อม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา เฮ้ย มีเถียง มีแต่แค่หน่อยอันนึงนี่ เย็นขนาดหมองนี้ไปตานอนเว้นเด้ นอนฝังวัวน้อย ของแท้เลยค่ะ สุดยอดแฮง งัวงามขู่
มันจะหิวว่า
คุณจักเล่นกล่องอีกต่างหากเด้ ไปกินนมแต่ลูกไป อันนี้เพิ่นบอกว่าต้องให้นมเสริมค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นสองโตเนี่ยกินนมแม่แม่ผลิตบ่ทัน อู้แม่นี่ต้องกินหัวอาหารบ่นี่
เราไป
อันนี้มันเป็นอีหยังป้าหัวอาหาร เสริมหยัง
อาหารเม็ด
หาอาหารเม็ดบ่
อัดเม็ด
อันนี้เอาไม่
อาหารอัดเม็ดเสริมแม่
มันเกิด
เพื่อสิได้มี
ลูกกับป้อนนม
นมผลิตนมให้ลูก แต่ว่าลูกนี่สองโตนี่นมแม่ผลิตบ่ทันต้องกินนมเสริม เอานมหยังเสริมป้า
นมส่งเฮานี่ดิ
นมแพะนี่บ่ นมซองนี่บ่นมวัวนี่บ่ อ๋อเป็นนมวัวโดยเฉพาะบ่
นมของนี่
บ้ามันจะเป็นเลยตอนสงกรานต์
โอ้ยสุดยอด
นี่นมนี่
เพิ่นเคยออกแม่เพิ่นเคยออกแฝดบ่
บ่นี่แหละกำลังนี่
บ่ สุเทือเป็นออกโตต่อโตแม่นบ่รอบนี้เป็นแม่แฝด อันนี้เป็นนมเสริม
เราคุณเองเรา
ต้องให้นมเสริม ถ้าบ่ซั่นน่ะเพิ่นสิกินนมบ่อิ่มบ่เพียงพอ ไปแล้ว สิพาไปเบิ่งยายาสิขุดดอกสะเลเตให้แล้ว โอ้ย สะออน มันกินน้ำแม่เสย
ตัวนั้นกินอยู่นั่นเพิ่นเธอน่ะนอนอย่างเดียว
ว่า <laughs>